ถ้าเกิดว่าเรากินไม่ไหวเคี้ยวผักสีเขียวไม่ไหว อาจจะเป็นตัวช่วยนะครับคือกรีนนั่นเอง มาดูส่วนประกอบครับ และความสำคัญทางการวิจัยว่าเฮ้ยกรีนเนี่ยมันเป็นราชาแห่งด่างแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจยังไง เพราะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่บางทีเรากินรสชาติอาจจะไม่อร่อยนะครับกรีนบางคนบอกว่า คุณโจไม่อยากกินเลยในผลิตภัณฑ์เจลของเราทุกตัวเนี่ยกรีนขอยกเว้นตัวหนึ่งได้ไหมมันเหม็นเขียวอ่ะมันแบบเขียวทั้งรสชาติเขียวทั้งสีเขียวทั้งซองเลยพอกินไปโอ้โหผักเต็มปากเลย แต่ว่ามาดูคุณสมบัติของมันแล้วกันนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเอาความสีเขียวของมันออกไปได้ เพราะว่ามันคือด่างนั่นเอง สาหร่ายสไปรูลิน่าครับ รวมด้วยเบต้าแคโรทีนบำรุงสายตา มีวิตามิน B12 นะครับที่ปกติต้องกินจากเนื้อสัตว์นะ แต่เป็นสาหร่ายมันเป็นกึ่งเป็นพืชเนาะไม่ต้องไปกินเนื้อสัตว์ก็มีนะครับ แล้วมีธาตุเหล็กสูงด้วย ช่วยบำรุงประสาทเป็นอาหารสมองลดความเครียดได้สำหรับคนที่เป็นโรค panic อ่ะภาพสิเป็นกรดไหลย้อนแล้วคุณก็เป็น panic คุณก็แสบแล้วก็คุณก็เครียด แล้วคุณก็หลั่งกรดอีกสไปรูลิน่าช่วยลดความเครียดได้ด้วยนะครับบำรุงประสาทสร้างเลือดล้างสารพิษนะครับ ต้านการเป็นภูมิแพ้ได้ดังนั้นตัวของสไปรูลิน่าเนี่ยอยู่ในกรีนก็เป็นสุดยอดด่างที่ช่วยลดความเป็นกรดไหลย้อนของคุณนะครับ ที่2ครับสาหร่ายคลอเรลล่า คลอเรลล่าเป็นสาหร่ายที่เรียกว่าเป็นอาหารเสริมอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ญี่ปุ่นกินคลอเรลล่ากันแบบ เยอะมากเลยนะครับ แต่ก็เคยเป็นแบบเม็ดๆนะครับ แต่ของเราอยู่ในกรีนของเราแล้วก็คลอเรลล่านะครับ ให้กรดอะมิโนจำเป็นมากกว่าเนื้อสัตว์ถึง3เท่าตัวบางคนบอกว่า คุณโจ เนี่ยผลิตภัณฑ์ของเจลเรายังไม่มีตัวไหนให้โปรตีนเลย จริงๆมีนะครับในกรีนเนี่ยก็มีกรดอะมิโนจากตัวของคลอเรลล่านั่นเองนะครับ ก็ให้โปรตีนสูงถึง3เท่านะครับจากเนื้อสัตว์ อุดมด้วยเบต้าแคโรทีนอีกแล้วคือวิตามิน A วิตามิน B1 B2 B6 B12 C E D K และเกลือหลายชนิด มันรวบรวมวิตามินเยอะทีเดียวนะครับและช่วยบำรุงระบบประสาทและระบบสมองได้ดีมากๆ แล้วก็มีเอนไซม์ในการย่อยและการดูดซึมอาหารแน่นอนว่า เมื่อมันช่วยในเรื่องของระบบย่อยก็ช่วย protect เรื่องของกรดไหลย้อนได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยไม่ให้ระบบย่อยมันสมดุลมากขึ้นนะครับ ไม่เกิดภาวะ มันเพิ่มมากเกินไป แต่สารพิษด้วยเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วย มานี่เขาเรียกว่าเป็น superfood หรือเรียกว่า อัลฟาฟานะครับ เป็น ราชาแห่งอาหารทั้งมวลนะครับ ถูกจัดเป็นอาหาร ราชาแห่งอาหาร เพราะว่าเป็นพืชที่ เมื่อขึ้นแล้วนะครับ จะเจาะรากลึกลงไปถึง130 ฟุตนะครับ และดูดสารอาหารจากพื้นขึ้นมา อยู่ในตัวมัน แล้วก็มีอะมิโนจำเป็นนะครับ คือเป็นแค่พืชเนาะ แต่มีกรดอะมิโนนะครับ ครบถึง8ชนิด เกือบครบทุกชนิดเลยนะครับ ปกติเราต้องกินเนื้อสัตว์เนาะ แต่กรดอะมิโนจำเป็นก็มีอยู่ในกรีนแล้วอยู่ในตัวอัลฟานี้นะครับ มีวิตามิน A D K B แล้วก็ธาตุเหล็ก ป้องกันโลหิตจางนะครับ มีไฟโตเอสโตรเจนด้วยนะครับ ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระและต้านอักเสบด้วย มีซาโปนินช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยก็ถือว่าเป็น พันธุ์ที่ค่อนข้างโด่งดังทีเดียวนะครับบางทีอาจต้องหากินเป็นแบบเม็ดๆอะไรแบบนี้แต่เรามาอยู่ในกรีนเป็นเจลนะครับก็ง่ายกว่า ปวยเล้งหรือ spinach นะครับหรืออาจจะเรียกผักโขมก็ได้นะครับมันเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะนะครับ ธาตุอาหารนะครับหลายชนิดทีเดียวนะครับแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตแคลเซียมฟอสฟอรัสเหล็กและเบต้าแคโรทีนวิตามินซีก็มีลูทีนคอลลาเจนอยด์ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยบำรุงสายตารวมทั้งป้องกันมะเร็งแล้วก็มีไฟเบอร์สูงช่วยการขับถ่ายด้วยนะครับด้วยช่วยปกป้องให้กระเพาะอาหารเราดีขึ้นนะครับช่วยเรื่องโรคกระเพาะอาหารแล้วก็เรื่องกรดไหลย้อนบรอกโคลีนะครับที่เราได้เห็นว่าเป็นสุดยอดด่างอีกตัวหนึ่งนะครับแต่บรอกโคลีเนี่ยข้อเสียของเขาเวลาเราไปซื้อเนี่ยแล้วเขาฉีดยาฆ่าแมลงนะครับอันนี้น่ากลัวมากเลยนะครับแต่ในกรีนของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกนะครับดังนั้นเนี่ยไร้สารยาฆ่าแมลงนะครับเพราะเรามีการตรวจสอบนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะชั่งน้ำหนักเอ๊ะบรอกโคลีดีนะ แต่เอ๊ะมันก็มีสารพิษนะเพราะว่าเราไม่รู้สิเกษตรกรในเมืองไทย ที่ไหนเจ้าไหนเขาใช้ยาไม่ใช้ยาเนาะเราก็จะไปนั่งล้างบรอกโคลีล้างเป็นไงล้างยากนะครับมันมีช่องว่างเต็มไปหมดเลย บางทีคนที่กินพวกมังสวิรัตินะครับก็อาจจะเกิดภาวะเรื่องของเนี่ย เคสที่เป็นแบบมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งลำไส้เนี่ยก็อาจจะเกิดจากสารพิษก็ได้ด้วยนะครับบางทีเรากินพวกผักผลไม้เยอะๆกลายเป็นว่าได้สารพิษแต่ถ้าเรากินกรีนเราก็จะเลี่ยงตรงนี้ได้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องสารเคมีนะครับ และบรอกโคลีมีข้อดีมากๆเลยนะคือตัวเนี้ยเขาใช้ในการต้านมะเร็งด้วยคือซัลโฟราเฟนนะครับมีการวิจัยมากมายนะครับว่าซัลโฟราเฟนที่อยู่ในบรอกโคลีเนี่ยมีช่วยการกระตุ้นและยับยั้งสารมะเร็งได้แต่อย่าลืมว่าบรอกโคลีนั้นต้องไร้สารพิษนะครับไม่ไร้สารเคมีจากการปลูกด้วยนะครับ มีโฟเลตวิตามินซีและวิตามินบีสูงนะครับรวมทั้งระบบประสาทและก็ระบบการย่อยด้วยนั่นเองนะครับ เป็นด่างนะอีกตัวหนึ่งนะครับมาแพ็คคู่เลยอ่อนข้าวสาลีแล้วก็ข้าวบาเล่อ่อนนะครับสองตัวนี้นี่ครับจริงๆเราอาจจะเคยเจอแบบเวลาเราไปบางช็อปแล้วเขาจะมีทำเครื่องบดนะครับแล้วก็มีเป็นน้ำมานะครับแล้วต้นเนี่ยบางทีก็เราให้แมวกินด้วยนะครับบางทีก็เรียกว่าหญ้าแมวคือตัวของหญ้าเนี่ยมันเป็นหญ้าที่มีสารคลอโรฟิลสูง สามารถช่วยลดความเป็นกรดในร่างกายเห็นไหมครับว่าเป็นสุดยอดด่างอีกตัวหนึ่งบำรุงเลือดล้างสารพิษในเลือดและลดเศษตกค้างในลำไส้ช่วยการขับถ่ายนะครับระงับการเติบโตของมะเร็ง รักษาแผลในลำไส้กระเพาะได้ด้วยลดกลิ่นตัวกลิ่นเท้านะครับ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอล เพราะอะไรครับในสารที่มันมีสารสีเขียวที่เป็นพืชนะครับจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าคลอโรฟิล ปกติอาจจะเคยได้ยินดื่มคลอโรฟิลกินผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลอะไรแบบนี้ที่เป็นแบบน้ำเขียวๆนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยคลอโรฟิลเป็นสารประกอบที่พบมากในพืชสีเขียวและสาหร่าย และร่างกายโครงสร้างของมันเนี่ยจะมีโครงสร้างใกล้เคียงกับฮีโมโกลบินที่เป็นตัวนำพาออกซิเจนในมนุษย์หรือในสิ่งมีชีวิตนะครับที่เป็นเลือดสีแดง ฮีโมโกลบินคือตัวที่ทำให้เลือดเราสีแดง แต่คลอโรฟิลคือเป็นตัวที่ ทำหน้าที่คล้ายกันแต่เป็นสีเขียวเพราะมี แมกนีเซียมเป็นตัวกลางนะครับเป็นธาตุอยู่ตรงกลางของโมเลกุลนะครับ แต่ตัวของ ฮีโมโกลบินเนี่ยมันเป็นธาตุเหล็กนั่นเองนะมันก็คือเหมือนเลือดของพืชนั่นเองนะครับแต่พี่พูดอย่างนั้นก็ได้ มีความสามารถในการจับโลหะหนักและล้างสารพิษและช่วยในเรื่องของ สมดุลความเป็นกรดหรือเบสได้นะครับมีการวิจัยมากมายเรื่องคลอโรฟิลว่าปกป้องมะเร็งช่วยในการต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการกลายพันธุ์นะครับการต้านการขยายตัวของเซลล์มะเร็งด้วยแล้วคนที่เป็นมะเร็งแน่นอนว่าก็อาจจะกินไม่ได้เฉพาะของอูมิ เอ็กโซเท่านั้นการกินกรีนก็จะช่วยอย่างที่เราได้ฟังเคสของพี่วิไล ที่เคส เรื่องของล้างสารพิษจากเป็นติดยานะครับกินยาติดยาแล้วก็กินกรีนนี่ก็คือการล้างพิษหรือก็ต้านสารพิษนั่นเองนะครับก็ถือว่าตัวของคลอโรฟิลนั่นเองเป็นตัวที่ทำงานนั่นเองนะครับเนี่ยสามารถต้านความเป็นพิษจากสารเคมี aromatic compound ได้นะครับแล้วก็ช่วยลดกลิ่นตัวกลิ่นปากนะครับสมานแผลลดอักเสบและการแบ่งตัวของแบคทีเรียบางประเภทนะครับและคนที่เป็นคนที่ติดยา แต่ว่าหรือติดบุหรี่ ติดแอลกอฮอล์นะครับใช้กรีนตัวช่วยนะครับจะช่วยลดอาการลงแดงได้ด้วยนะครับ ดังนั้นสรุปสุดยอดราชาแห่งด่างกรีนล้างสารพิษกำจัดโลหะหนักช่วยในเรื่องของการกำจัดสารพิษในตับรวมทั้งระบบย่อยและกรดไหลย้อนนะครับ เพราะอะไรเจลดีกว่าเม็ด5เท่านะครับดูดซึมได้ดีกว่านะครับมันก็ดีกว่าไปกินแบบเม็ดๆแล้วก็1ซองมีรวมราชาแห่งด่างถึง9ตัวด้วยกันนะครับดังนั้นเรียกว่าสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีการวิจัยจากม.แม่ฟ้าหลวงนะครับรวมทั้งเมโยคลินิกว่าเจลดีกว่าเม็ด5เท่านี่ก็เป็นการพิสูจน์ได้นะครับและนี่ก็พิสูจน์ว่า ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารที่เป็นสารพิษตกค้างนะครับเราเป็นอาหารออร์แกนิกเนาะเลยไม่ต้องกังวลเรื่องเฮ้ยเราจะกินผักสีเขียวนะแต่มียาฆ่าแมลงหรือเปล่าเพราะเวลาเราผลิตภัณฑ์ที่จดอย.ห้ามมีสารพิษนะครับ <laughs> มีสารพิษก็ไม่ได้ผ่านแน่นอนอาหารนะแต่เวลาเราซื้อผักผลไม้ไม่ได้มีอย.ทุกไปบอกเฮ้ยต้นบรอกโคลีนี้ต้นคอลีฟลาเวอร์นี้มีอย.เปล่าไม่มีนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.